สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือเป็น ยู ซี แอล Quarter Final Vote นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตมาตอนตีสองนะ ก็อย่างแรกให้เราไปเคลมตัวของรางวัลตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ได้เป็นผลโหวตตัวเนี้ยสามอันนะครับ แล้วก็เป็น ยู ซี แอล อาร์ สิบหก Point นะครับ ก็คือหรือว่า ยู ซี แอล ราวสิบหก นะครับ ราวสิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ หกสิบ นะครับ พอเราเคลมแล้วเนี่ย ให้เราโหวตทีมอะไรก็ได้ครับที่เราชอบนะ เพราะว่าสามทีมนะครับที่จะได้คะแนนโหวตมากที่สุดนะครับ จะเขาจะปล่อยนักเตะตัวที่มีพลังแบบเก้าสิบสี่ ออกมานะ คือหลังจากที่โหวตเสร็จแล้วนะครับ ก่อนวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ แล้วเราถึงจะถึงจะเคลมนักเตะตัวนี้ได้นะ เนี่ยก็โหวตแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ชอบทีมอะไรก็โหวตทีมนั้นได้เลยนะครับ พอเราโหวตเนี่ยอย่างผมโหวตแมนซิตี้ใช่ไหมครับ มันก็จะได้คะแนนไอตัว ยู ซี แอล อาร์ สิบหก นะครับ มาหนึ่งร้อยนะ ก็เขาจะให้โหวตสามครั้งก็ได้เป็นสามร้อยนะครับ พอเราได้คะแนนมาแล้วเนี่ย ให้เราไปที่ตัวนี้นะครับ เนี่ย ให้เราเปิดได้เลยนะ หรือว่าเราจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่าเขาให้เปิดโหวตรายวันหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ตัวเคลมรายวันหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะ ส่วนไอตัวราวสิบหกตัวนี้นะครับ เนี่ยเป็นตัวไอคอนที่เข้าใหม่นะครับ ก็คือเชฟเชนโก้เนี่ย จะต้องใช้นักเตะ อ่า ต้องมีนักเตะพวกนี้นะครับ ในตัวนักเตะรอบที่หกทีมสุดท้ายนะครับ สี่ตัวนะ แล้วก็เดอร์เทยี่ใช้หกตัวนะครับ แล้วก็ที่สุดเลยนะ ซีดานใช้ สิบสี่ ตัวนะครับ เป็น Prime Icon นะ ซีดานตัวนี้พลังน่าจะโหดสุดแล้วล่ะครับ ใน ซี เอ เอ็ม นะครับ โอเค ก็ต้องเป็นนักเตะจำนวนนี้นะครับ เนี่ยคือพวกนี้นะ เราถึงจะเคลมพวกตำนานได้นะครับ ก็ต้องเปิดให้ได้นะครับ พวกเอ่อแรดฟอร์ด อะไรเงี้ย วินิซิอุสนะครับ ส่วนเราจะแบบไปทางลัดได้เปิดอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ย หรือว่าเราจะเปิดไอ้นี้แล้วก็ไปเปิดไอ้ตรงนี้เอาก็ได้นะครับ แล้วก็มีแพ็คเข้ามาขายด้วยนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมแพ็คนะครับ ใครกำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ราคาถูกนะ ผมมีร้านมาแนะนำนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเงินเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัยนะครับ เข้า Facebook พิมพ์ CookieLand นะครับ หรือว่า แอด ไอ ดี Line แอด CookieLand มีแอดนำหน้านะครับ อืม เนี่ยฮะ เป็นแพ็คเข้ามาขายนะ แล้วก็แถมปีเตอร์ชไมเคิลด้วยนะครับ อันนี้คือมันไม่การันตีนะ หลายๆคนถามผมว่าอย่างเช่นไอ้ quest สตอยคอฟนะครับ ว่ามันการันตีหรือเปล่า อันนี้คือเราเปิดเนี่ยมันไม่การันตีนะครับ มันมีเขียนว่า possible reward นะครับ ก็คือแบบมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เฉยในการเปิดได้นะครับ แต่หลายคนก็บอกว่ามันเปิดได้ง่ายกันนะ แต่ผมเปิดแล้วไม่เคยได้สักทีนะ ผมก็ <laughs> ผมคงใส่ผมดวงไม่มีมั้งครับ ก็อาจจะได้ชไมเคิลนะครับ หรือว่าได้ point นะพวกนี้นะครับ ก็ลองดูนะสำหรับสายเติมนะครับ ส่วนกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เพื่อนๆก็เปิดไปกันเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เนี่ย เปิดแล้วก็ดูว่าได้ตัวอะไรนะครับ อืม ไม่ออกเลยนะ เป็นบูทนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยก็เกลือนะครับ อันเนี้ยถ้าเราเปิดครบ สิบห้า ครั้งเนี่ย มันก็จะการันตีนะครับ ก็คือการันตี ตัว แปดสิบเก้า นะครับ ก็คือหนึ่งไอ้นี้แหละครับ มัน มันจะการันตีหนึ่งไอ้นี้นะ เปิดครบ สิบห้า ครั้งนะครับ โอเค แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะครับ เนื่องจากเป็นวัน April Fool Day มั้ง ก็เลยเอากิจกรรมนี้เข้ามานะครับ ให้เราเจอกับ Man City นะครับ ศูนย์สิบ นะ เนี่ยกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ มีทริคเล็กน้อยนะครับ พอกดเข้าไปเล่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อาจจะงงว่า เฮ้ย ศูนย์สิบ เนี่ยทำยังไงนะครับ <laughs> แล้วชนะมันได้ยังไงนะ อี เอ มันก็กวนๆเหมือนกันนะบางทีนะครับ มาถึงเนี่ยรู้สึกว่าเราจะโดนจุดโทษนั่นแหละครับ โดนจุดโทษก่อนเลยนะ ให้เรากดยอมแพ้เลยครับ นี่ครับ ถ้ากดยอมแพ้นะ ปึ๊บ นะ เราก็จะได้รางวัลเหมือนกันนะครับ nothing ไม่มีอะไรนะครับ แต่เราสามารถที่จะเคลมได้นะ เนี่ยเห็นไหม เราสามารถที่ที่จะเคลมได้นะครับ นะครับ ได้ของรางวัลเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรเลยครับ หรือผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดเราชนะเนี่ย เราจะได้พวกอีโมพวกนี้หรือเปล่า <laughs> แต่ว่าไม่น่าใช่นะ <laughs> น่าจะเป็นแค่เคลมแค่นี้แหละครับ กดยอมแพ้ก็ได้นะ เพราะว่ามันมันยากมากนะ สิบศูนย์ สิบเอ็ด สิบเอ็ดศูนย์ ด้วยเปิดถ้าเกิดมีโทษเข้านะครับ ส่วนกิจกรรมใหม่ก็มีมานี้นะครับ และถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย